เรารวมจิตรวมใจ รวมรับใช้ในงานพระเจ้า ให้เรามีหัวใจเป็นหนึ่งเดียว ด้วยพลังเราก้าวไป ประกาศชัยขององค์พระเจ้า พวกเราทุกคนจงพร้อมเดินไปด้วยกัน
สวัสดีครับ สุภาษิตสอนใจ เดอะซีรี่ส์ กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้ อี พี ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ วันนี้มาแปลกนะครับ เรามาร่วมใจกันอธิษฐานก่อนเลยนะครับ พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์ที่วันนี้เรามีโอกาสได้มาร่วมกันศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบสี่ วันนี้เอง ลูกขอได้ฟังพระวจนะของพระองค์เพื่อลูกจะเข้าใจและรู้ว่าลูกควรเป็นคนอย่างไรเพราะเหตุใด ขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงนำ ให้ทุกสิ่งนั้นเป็นตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ขอพระคุณความรักและสันติสุขดำรงอยู่ท่ามกลางชีวิตของลูกด้วย ขอบคุณพระองค์ทุกสิ่งในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ขอบคุณพระเจ้าครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ สิบสี่ นะครับ ผมมีคำถามว่าเมื่อเราฟังพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบสี่ จบบทแล้ว เราจะเป็นคนประเภทอะไร หรือเพราะเหตุใด อีกทีนะครับ หลังจากที่ฟังพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบสี่ แล้ว ฟังจบบทนะครับ เราจะเป็นคนประเภทอะไรและเพราะเหตุใด นะครับ เชิญตอบที่ ด้านล่างในช่องทางที่คุณได้ฟังนะครับ ไม่ว่าเป็น YouTube หรือเป็น Facebook นะครับ แล้วเรามาวิเคราะห์กัน
พระธรรมสุภาษิต บทที่สิบสี่ หญิงฉลาดสร้างเรือนของตนขึ้น ส่วนหญิงโง่รื้อมันลงด้วยมือของตน คนที่ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็เดินอย่างเที่ยงตรง แต่คนที่ดูหมิ่นพระองค์ก็เดินในทางคดเคี้ยวของตน วาจายโสของคนโง่ นำโทษทัณฑ์มาสู่ตนเอง แต่คำพูดของคนฉลาดจะปกป้องเขาไว้ ที่ไหนไม่มีวัว ยุ้งฉางก็ว่างเปล่า แต่แรงวัวให้ผลผลิตอุดมสมบูรณ์ พยานซื่อสัตย์ไม่โกหก แต่พยานเท็จโกหกอยู่เรื่อย คนชอบเยาะเย้ยแสวงหาปัญญาแต่ไม่เคยพบ แต่ผู้ที่มีความเข้าใจก็พบความรู้ได้อย่างง่ายดาย อย่าเฉียดใกล้คนโง่ เพราะเจ้าจะไม่พบความรู้จากปากของเขา ปัญญาของคนฉลาดหลักแหลมคือการเข้าใจทางของตน แต่ความโง่ของคนโง่คือการหลอกตัวเอง คนโง่ล้อเล่นกับความผิดบาป แต่ในหมู่คนเที่ยงธรรมมีแต่ความปรารถนาดี มีแต่ใจตนเองที่รู้ถึงความขมขื่น และไม่มีใครร่วมรับรู้สันติสุขในใจ บ้านของคนชั่วจะถูกทำลายราบคาบ แต่เพิงของคนเที่ยงธรรมจะเจริญขึ้น มีทางหนึ่งซึ่งคนเราคิดว่าถูกต้อง แต่จุดจบของทางเหล่านี้คือความตาย แม้ขณะหัวเราะ จิตใจอาจปวดร้าว และความชื่นชมยินดีอาจจบลงด้วยความโศกเศร้า คนละทิ้งความเชื่อจะถูกลงโทษอย่างสาสมเพราะทางของเขา แต่คนดีก็ได้รับบำเหน็จของตน คนอ่อนต่อโลกเชื่อไปหมดทุกอย่าง แต่คนสุขุมรอบคอบรู้จักยั้งคิดในแต่ละย่างก้าว คนฉลาดยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า และหลีกห่างจากความชั่ว ส่วนคนโง่หุนหันพลันแล่นแต่หลงคิดว่าตนเองมั่นคงปลอดภัย คนวู่วามทำอะไรโง่ๆและคนเจ้าเล่ห์เป็นที่เกลียดชัง คนอ่อนต่อโลกรับความโง่เป็นมรดก แต่คนสุขุมรอบคอบรับความรู้เป็นมงกุฎ คนชั่วจะก้มกราบลงต่อหน้าคนดี และคนเลวจะกราบลงที่ประตูรั้วของคนชอบธรรม คนจนนั้นแม้แต่เพื่อนบ้านก็ยังเมินหนี แต่คนร่ำรวยมีเพื่อนฝูงมากมาย ผู้ที่ดูถูกเพื่อนบ้านก็บาป ความสุขมีแก่ผู้ที่ช่วยเหลือคนยากไร้ ผู้วางแผนชั่วร้ายก็หลงเตลิดไม่ใช่หรือ แต่คนที่คิดอ่านการดีก็พบความเมตตากรุณาและความซื่อสัตย์ การภาคเพียรทำงานล้วนให้ผลกำไร ถ้าดีแต่พูดก็ยากจน ความมั่งคั่งเป็นมงกุฎของคนฉลาด แต่ความโง่ของคนโง่ก็คือความโง่ พยานที่พูดความจริงช่วยชีวิตคน แต่พยานเท็จใส่ร้ายป้ายสี ผู้ที่ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้ามีป้อมปราการมั่นคง ซึ่งจะเป็นที่ลี้ภัยให้แก่ลูกหลานของเขา ความยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นน้ำพุแห่งชีวิต ช่วยคนพ้นจากบ่วงความตาย ศักดิ์ศรีของกษัตริย์อยู่ที่จำนวนประชากรที่จงรักภักดี ถ้าไม่มีประชาชนเจ้านายก็อยู่ไม่ได้ ความใจเย็นเป็นคุณลักษณะที่ยิ่งใหญ่ ความใจร้อนส่งเสริมความโง่เขลา ใจสงบเยือกเย็นให้ชีวิตกับร่างกาย แต่ความอิจฉาริษยากัดกร่อนกระดูก ผู้ที่รังแกคนยากจนก็หมิ่นประมาทพระผู้สร้างของพวกเขา แต่ผู้ที่เมตตาคนขัดสนก็ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เมื่อภัยพิบัติมาถึง คนชั่วก็ถูกโค่นล้ม แต่คนชอบธรรมลี้ภัยในพระเจ้าแม้ในความตาย สติปัญญาพักอยู่ในใจของคนที่มีวิจารณญาณ และเป็นที่ประจักษ์แจ้งแม้ในหมู่คนโง่ ความชอบธรรมเชิดชูชาติ แต่บาปทำให้ชนชาติต่างๆถูกพิพากษา กษัตริย์โปรดปรานคนรับใช้ที่ฉลาด แต่ทรงพระพิโรธคนรับใช้ที่ไม่ได้ความ
ขอบคุณพระเจ้าครับ ไม่ว่าเราเป็นคนประเภทอะไร เราทั้งหลายนั้นเป็นคนของพระเจ้า แต่เราจะมีบุคลิกลักษณะหรือมีพระฉายของพระเจ้าอย่างไร ก็ขอให้เราคิดและมีประเภทหนึ่งประเภทใด และขอพระเจ้าที่ทรงนำพวกเราให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราควรทำ สิ่งที่เราไม่ควรทำก็ขอพระเจ้าทรงเมตตาประทานสติปัญญาให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ขอบคุณพระเจ้าในการทรงนำของพระองค์ที่มาถึงเรา ขอพระเจ้าอวยพรให้เราอยู่ในประเภทที่ถูกที่ถูกทาง และถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ทุกสิ่ง ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน สุภาษิตสอนใจเดอะซีรีส์ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาและอวยพรพวกเราทุกคน สุภาษิตสอนใจเดอะซีรีส์วันนี้ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ความรักจริงแท้ รักต้องอดทนทุกอย่าง ผิดแม้กี่ครั้ง ก็ยังอภัยเสมอ ตราบนานเท่านาน มั่นคงดังรักแรกเจอ อภัยเสมอ อย่าได้คิดเอามาใส่ใจ ให้รู้ไว้เลย รักแท้ต้องไม่ฟังจำ และไม่ตอกย้ำ ซ้ำเติมให้เขาอับอาย พลาดพลั้งล้มลง ช่วยเขาให้ลุกขึ้นใหม่ ให้รู้เอาไว้ ไม่มีใครไม่เคยไม่ทำผิด หากรักกัน รักนั้นต้องทนได้ทุกอย่าง เปี่ยมด้วยความหวัง และเชื่อในส่วนที่ดี หากรักกัน รักแท้เท่านั้นที่ควรมี นั่นคือความรัก ที่ให้อภัยเสมอ ความรักในโครินธ์